สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ อยู่นี่เจ้าคือบ่ไปเบิ้งบ่บืนลงบ่ เบิ้งปลาลีลุงเสือฮะ
เบิ่งแต่เมื่อคืนนี่บ่มี
บ่ ปลาลีลุงเสือ
บืนลงกับบืนขึ้นคือเก่าล่ะยัง มันขาด
เออก็ลีอันนั้นโอ้ยได้ปลาสองตัวพี่น้อง เมื่อวานได้สาม ปลาบืนนะเพราะว่าฝนมันไม่ตกแล้วเนาะ โอ้กระปูนี่คักอย่าเทกระปูออกก่อน
มาเก้าตัวโตแล้ว ป้าบืนลงเนาะ
<laughs>
ก็น้อยละ ก็น้อยสองตัวกับที่กระปูสามตัว มันเด็กเท่อยู่เลย
ถ้าเว้าให้ตกใจที่ซาวโตซั่น
นั่นแหละ ถ้าเป็นน้ำไหลรวยๆก็ยังบ่ได้อยู่
เออ นี่เด้
เจ้าผมบ่ได้ไป
ปลาคอน้อยสองโต ปลาเข็งสองโต เมื่อวานได้สามโตไปหาหน่อไม้
เด็กโตก
ตัวนี้
น้ำมันหลายมันก็ตั้งใจ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ต้องเอาเบียดไปใส่
ต้องเบ็ดใส่เบ็ดนะ ที่ปุ๊บไปหากิน ไม่เป็นไรเรื่องไหนใส่ไว้
ฮะ
นี่เป็นแค่นั้น แรกไปเบิ้ง
ไปอยู่บ้านบ่เห็นอยู่
ปลากระปูนะคะ
เพื่อขึ้นตั้งนี่ เนี่ยร่างนี่
เออเหรอ โอนมันโดดลงอีก
เยี่ยมแล้วเยี่ยม
แง่แต่เก่ามันถืออยู่แง่คือขุดเอาผลเอาน้ำลงมา มันถือ อยู่
ไปคนที่ไปเบิ่งนั่น ลองลาง
ขวดละขวด ขวด ก็มี แต่มีอยู่เด้แต่ว่ามันน้ำบ่ท่วม
เจ้าก็บ่นั่นเลย
อยู่นี่ก็ได้ขุดแล้ว
เขาพูดว่าได้หู น่าอยู่ดี
ไปหลายๆหลังรถตั้งขึ้นไปบุงไปตี มันก็เอามาโคไปงัด นะ
หนักคือ มันหนักตุ่มมันหนักคือ
จังหนักหยังแล้วก็ยันอีปูไปบ่อยากเข้าไปแล้ว มาเจอลีไงไปสารอีกปูอาญะนั่นแหละ
อืม
เอามันถือหน้าผายมองท่านมาตรงไข่ มันเป็นเรื่องลงเห็นบ่ มองหน้าผาย เป็นน้ำ
ก็แฝนมันบ่มีหยัง แฝนครับ แต่เก่ามันถืออยู่
อืม ปิดไว้เดี๋ยวมันจะกระโดด
แล้วมันล็อก กันหน้าผายทาง มง
อันนี้ก็กระปูนะคะพี่น้อง
ทางล็อก ของเพื่อนก็ได้ของเพื่อน
ปูนะคะ
ไปไกลบ่มีหยัง
ปูก็จะทำอะไรกินเนาะถ้าได้เยอะๆก็ตำเอาน้ำมัน แกงนะคะ เอิญอุกระปู
จังหวะมันบ่ห้าม
อุ่นแกงหน่อไม้นะคะ เอาปลาย่างบ่มาทอดจักหน่อยเนาะ อุ่นแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้เมื่อคืนพี่น้อง เต็มหม้ออาญะนะ ก็จะอุ่นนะคะ วันนี้ไปนานะคะ โอ้ย บ่มีหอดน้ำเลย <laughs> น้ำแห้งเบิดเลยนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำใส่จักหน่อย เพราะว่าเราอุ่นเนาะ เดี๋ยวเอากระติกมาล้างนะ เราจะได้เอาน้ำไปกินด้วยนะ วันนี้จะไปตัดหญ้าให้ที่บ้านลุงเต่านะคะ เดี๋ยวเตรียมก่อน เตรียมอุปกรณ์ก่อน กระติก เราต้องมีกระติกใส่น้ำไปกินด้วยนะคะ FC เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน เช้าวันนี้หมอกลงนะคะ FC ก็เหมือนแดดจะออกนะคะ ช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวดูสายๆว่ามันจะยังไงเนาะ ถ้าได้แดดก็แดดเปรี้ยงนะคะ FC เนาะ ถ้าได้ตกก็ตกแบบเนาะ ไม่ลืมหูลืมตาเลย ถ้าเพิ่นได้ตกนะ เหมือนวันก่อนนะ เมื่อวานยังตกแล้วก็หยุดนะคะ วันก่อนโอ้ย ทั้งวันทั้งคืนจริงๆนะคะ บัวลอยนะคะ พายุบัวลอยนะคะ หมดจากบัวลอยแล้วก็จะตัวไหนมาอีกไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปล้างกระติกใส่น้ำกันนะคะ FC สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ <coughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ